สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นฮั่งเส็งเช้าวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับฮั่งเส็งปิดบ่ายเมื่อวานนี้นะครับวันพฤหัสปิดที่พี่น้องนะครับสองหนึ่งนะครับเช้านี้เปิดเมื่อวานปิดหนึ่ง สอง หนึ่งเช้านี้เปิดสอง หนึ่ง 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 ศูนย์นะเด่นเลยจากตัวเปิดเนี่ยหกนะครับผมแอดแทนจับไปที่หกกับห้านะ หก ห้าปักหลักหน่วยก็ได้ปักหลักสิบก็ได้นะครับหกกับห้า หกก็หก หกไปหก เจ็ด หก ห้านะครับพี่น้องสิบแต้มเบิ้ลจัดไปนะครับ ประมาณนี้อีกตัวหก สี่เนาะ ห้ามาก็ห้า ห้า ห้า สี่ ห้า หกนะครับหก สี่จะมากับห้า เจ็ดเนาะ หลักร้อยใส่หกก็ไปอีกเนาะ อยากจะให้มันออกตองจังเลยนะครับผม ซื้อง่ายนะครับ หก หก หกนะครับหก หก เจ็ด หก หก ห้า หก ห้า ห้า หก ห้า สี่ หก ห้า หกนะมาเบิ้ลมาแรงสำหรับหุ้นฮั่งเส็งวันนี้ครับขอให้โชคดีวันจันทร์เอ้ยวันศุกร์ครับ